เอาละครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งในคู่นี้ เป็นเกมระหว่าง ชุดคิลเลอร์พาร์ทเจอกับชาร์ก โอ้คิลเลอร์พาร์ทนี่ก็ไม่ธรรมดาดีกรีนักเตะของเขาที่ได้ไปนักเตะใหม่ๆอารีเป็นแนวหน้า น้องดีดีเอ็นดีดีอยู่แนวกลาง พี่เขียวอยู่เป็นแดนหลัง โอ้ยบังมีนเป็นนายประตู นักเตะตัวละครใหม่กามานบังซะแล้วเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมตายแล้วผมตายเลย เอาแล้วครับ กำลังจะเริ่มเป็นการฟิตซ้อมกันแล้วนะครับในเบื้องต้น นี่ครับ นักเตะของทีมชาร์กหรือฉลามบนดินที่เราเห็นกันณตอนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันมีอานัทเป็นตัวนำทีมขึ้นมา พี่เต็นเป็นแนวบุกแนวหน้าอันน่ากลัวเซ็นเตอร์แบ็กเป็นพี่เบสและ คู่กันกับ พี่เพียว หนีกัปตันทีมมาแล้วครับกัปตันทีมมาเยือนกับสนาม เริ่มเปิดเกม เปิดมาก็เข้า 1-0 เลยครับ 1-0 1-0 โดยที่ทุกคนไม่นึกไม่ฝัน เอาแล้วครับ เริ่มเกมมาเกมบุกจากคิลเลอร์พาร์ทก่อน ใน 1-0 ลูกนั้นยังงงงวยกันอยู่เลยครับท่านผู้ชมยังแนะนำนักเตะไม่เรียบร้อยกันเลยเริ่มเกมออกมาเตะเอาแล้วครับฉลามบนดินเจอพี่เขียว เอาแล้วพี่เขียวเป็นการยื้อยึกดึกดึงอยู่เด็กตัวละครใหม่ เอาแล้ว NDD จ่ายมาอาลีกระแทกกับพี่เบสเอาพี่เบสลงไปนอนอีกครั้ง โอ้ เป็นการ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับเดิมพันกันแล้ว มีดีเดิมพันกันแล้วมีดีเดิมพันว่าพี่เบสจะนอนไม่นอน 5-1 ราคาไปที่ 5-1 ตอนนี้ในสนามไปที่ 5-1 แล้วราคา คิลเลอร์บัตราคา 5-1 ไปแล้ว ฉลามบนดิน เอาแล้วครับ อาลี NDD โอ้ยพี่เต้นหัวแดงอานัทดึงล็อกอยู่ตัวละครใหม่ก็มีเยอะแยะมากมายนักเตะที่เรายังไม่เคยเห็นไม่พบเจอโดนรวบได้บอลอาลีเคียอาลีโอ้ยเอาอีกแล้วปึ้ม ตัวละครใหม่ แม่พี่เขียว คีหรือเปล่าพี่เขียวจ่าย NDD ดึงเอาพี่เพียวทำยังไงเอ่ยอาลีทำยังไงเอ่ยอันนี้นักเตะใหม่เพิ่งเคยเห็นไม่รู้ได้สัญญามาจากไหน มาจากโซน3จังหวัดน่ากลัวยังไม่มีทำการรู้จักกัน น่าจะคุยกันก่อนนะครับท่านผู้ชม ปั๊บเปิดจากฉลามจากข้างสนาม เคลียร์ อานัทเป็นการจ่ายว่าว นี่คือต้นเกมที่น่าจะ เป็นเกมที่ยืดเยื้อมากนะครับท่านผู้ชมการสวนไปสวนมาของ ดึงอานัทอาโดนรวบโดนบอล ยังได้อยู่เตะออกข้างสนามคินเลอร์พาร์ต เริ่มตั้งเตะจากริมเส้น หลบนะครับท่านผู้ชม น้องๆนะครับน้องๆน้อง น้องน้องน้องเบอร์10ครับหลบหน่อยพอดี นะ เอาแล้วครับ โอ้ยอาลีลูกนี้ไม่โดนบอลนะครับถ้าโดนบอลนี่มีน่ากลัวมากลูกนี้ ความเร็วความมุ่งมานะของเขานี่น่ากลัวที่สุด เอาเลยครับอาเพียว ทำยังไงแทงเข้าตรงกลาง น้อง คุณเต้นเปิดไม่ได้คุยกัน คุณเขียว ตัวละครใหม่ตัวละครใหม่ โยนคุณเขียวโยน นายประตูคือสะโตน ความเหนียวของเขาเป็นที่เลื่องลือกันใน คลิปวิดีโอว่อนไปหมด ปั๊บปีเบ็ดล็อกหนึ่ง ล็อกสอง ล็อกไม่ผ่านนะครับเป็นการสกัดทิ้งกันไปตัวละครไม่เปิด ตัวละครไม่เปิดปลากใหม่ป๊อปโดนสกัดด้วยอานัท เปิดจากริมเส้น วีเขียวล็อกไม้ <coughs> เอ็นดีดีจับ 3-1 กำลังล้อมก็อยู่ 3-1 ดึงตัวประกบ 1-1 พี่เขียวดึงมา ปั๊บ โอ้ยเอาแล้วพี่เต้นคนนี้เต้นหัวทองนักเตะที่เขาล่ำลือกันว่าทักษะฝีมือสูงสุดในลีกของเรา อาลีได้บอล อาลีได้บอลแทงให้เอ็นดีดีบุกเอ็นดีดีเลือกที่จะควิดโอ้โหควิดไม่ถึงนะครับ ตายแล้วควิดไม่ถึง เป็นการไม่คุยกันเอ้า
ไม่ตุ้มตะไคร้ไม่ตุ้มตะไคร้
เข้าเป็นประตู 1-1 1-1 ครับ 1-1 ครับพี่เขียวยิงลูกนี้ เหลือเชื่อเหลือจะเชื่อ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เหลือจะเชื่อเลยครับท่านผู้ชม
เหลือจะเชื่อ เหลือจะ
แกก็ยังไม่คิดว่าจะยิงเข้าด้วยซ้ำโอ้โหพี่เต็นเป็นการเปิดใหม่ อานัทโอ้โหเสมอ 1-1 ลูกนี้ ตั้งแต่ลูกแรกที่ยิงกันยันลูกที่เสมอยังไม่มีใครเห็นใครทราบเลยนะครับ ว่าเขาทำมันยังไงโอ้พี่กวางลานักเตะเงินบาทเงินแสนครับท่านผู้ชม เดินผ่านกล้องยิ้มทักทายกันเป็นธรรมดา จ่ายบอลเริ่มไม่คุยกันหน่อยแล้วทีมฉลามดิน พี่เขียวได้โอกาสจะยิงอีกครั้งหรือเปล่า NDD แทงตัวละครใหม่ ตัวละครใหม่ดึงตัวละครใหม่ล็อกและก็เสียฟุตบอลไป โยน NDD แทงตัวละครใหม่ NDD ยังได้บอลที่ NDD อยู่ดึงและก็เสียบอลให้คิลเลอร์พาร์ท เยลิกู
ไปเบือนตื้อไปกีฬาไป
ได้ครับเดี๋ยวตามไปเลย ไอพี่ฟุกปัก10 นาทีคิดเรียนฟุกนอนบอย เกมยืดเยื้อแต่มีความตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆคือการยิงที่พิสดารมาหันเหกันทั้งนั้นเลย เอาเพียวลิคุแทงพี่เบสจับบอลไม่ติดน่าเสียดาย น่าเสียดายกันเป็นที่เรื่องหรือพี่เขียวจะลองยิงอีกครั้งหรือเปล่ามาดูกันเอ็นตัวละครใหม่แทงอาลีได้บอล ลูกนี้ดึง NDD ไม่เข้าไปเสียบไม่หาช่อง เอาแล้ว NDD ตามบอลอาลีเริ่มตามจับล็อกทางปั๊บพี่พิริคุทำอะไร กระโดดเหยงๆอยู่โอ้โหน่าเสียดายมาก ไปแล้ว NDD ปั๊บโดนได้เสียบอล โอ้โหฉลามน้อยคนนี้น่าจับตามองเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามอง เอาแล้วครับข้างนอกสนามก็มีการเสมอแดงกันแล้ว ไม่รู้ราคาวิ่งไปเท่าไหร่แล้วนะครับเสมอแดงกันแล้วเปิดจากไอเพียวลิคุสูงไปหน่อยน่าเสียดาย เอาละครับ น้องมินคิมจองมิน พี่เขียวล็อกได้โอกาสเลี้ยงล็อกจ่ายตัวละครใหม่พี่เขียวไม่ทันน่าเสียดาย มีการดึงเกม มีการดึงเกมมีการดึงเกมกันขึ้นมีการเปิดไกล พี่เบสเปิดอยู่ในตัวละครใหม่โอ้โหน้องคนนี้ นี่น้องนี่ชื่ออะไรนี่พี่เบอร์3ทีมฉลามน้อยนี่เฮ้ยฉลามบุก อ๋อ น้องต้นนะครับเพิ่งได้ข่าวมาจากข้างๆสนามว่าน้องต้นคนนี้
เขาได้มีทักษะที่
โมง กัดเป็นโมงน้องต้นจ่าย อานัทจะทำยังไงอานัทล็อกหนึ่งโอ้โหล็อกไม่ผ่าน พี่เพียวไปครับพี่หายเจ็บเข่าแล้วพี่ หายแล้วเหรอ โอ้สมบูรณ์แบบแล้วนะ แต่ก็ดีกัน โยนเดมินโยนพี่เขียวเปิด พี่เบสเป็นคนเก็บบอลได้เบตตี้
เลือดดาครับ
NDD เพียวลิกุได้บอลจ่ายวีโออานัทดึง อานัทล็อกอานัทโอ้โหจะคืนอานัทตัวละครใหม่โดนเบียด2-1อาลีเคลียร์ โอ้โหกาเต็นเคลียร์ลูกนี้
อันตรายจริงๆครับลูกนี้
ทักษะเหนือชั้นยิงกาเต็น โอ้โห ปั๊บ เรียบร้อยกาเต็นเปิดออกข้างไม่ได้คุยกันไม่มีการนัดแนะกัน ตัวละครใหม่ ดูปั๊บตัวละครใหม่ โดนดึงโดนกาเต้นกาเต้นปั๊บกาเต้นโอ้โห
ออกหลังไป
ออกหลังไป น่ากลัวจริงๆตัวละครใหม่ของเด็กสมัยนี้ ไปแล้วอานัทจะบุกได้หรือเปล่ามาดูเกมบุกของฉลามน้อย น้องต้นจำอะไรไม่ได้ เป็นเกมเป็นการครึ่งแรกเป็นเกมที่ดึงตึงกันอยู่มากนะครับ คอยประคองคอยเก็บคอยสกัดกันอยู่เสมอ ปึ้งปั๊บ <clears throat> อานัทเสียบอลง่ายๆเกินไปโอ้โหน่าเสียดายอาลีตัวละครใหม่อาลีกระชากได้โอกาสยิง เสียดายมากเลยครับ ได้โอกาสยิงเนี่ยโอ้โหทำไม่ได้
บิดเบี้ยว
มีการเปลี่ยนตัวเบตตี้ออกมาแล้วคมสันลง ไม่รู้คมสันของทันเดอร์เอ็กเพรสหรือเปล่าเอาแล้วโอ้เอ็นดีดีได้บอลโอ้ เปียวลูกเสียง่ายจนเกินไปลูกนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับ มันน่าเสียดายพี่เขียวเบยโอกาสยิงครั้ง ไม่ธรรมดามีโอกาสยิงเสมอผู้ชายคนนี้ ได้1 เม็ดที่ตีเสมอมาได้โอ้โหของเขา โยนน้องต้นเก็บไม่ได้เลยบอลคมสันโยนเคียพี่เขียวเคีย เอ็นดีดีกระชาก ปึ้มเอ็นดีดีลองวัดด้วยการยิง เปลี่ยนตัวละครใหม่อาลีลงมา ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเด็กคนนี้ เอ็นดีดีได้บอล จับโดนน้องต้นสกัดมาได้เคลียร์มาได้น้องต้นล็อกสองหรือเปล่าไม่ได้น่าเสียดายเหลือเกิน เอาแล้วเอ็นดีดีอาลีอานัทได้บอล โยนจะโยนหรือเปล่าเพียริกุเลือกที่จะแทงเรียบๆโอ้โหคมสันเอ็กเพรสหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห น่าจะมีหุ้นแค่ 1.9 ครับเลยจ่ายบอลแค่นั้นน่าเสียดายจริงคมสันผู้ชายคนนี้ เพียริคุเลือกที่จะเปิดหรือเลือกที่จะยิงมาลองดูกันครับท่านผู้ชม มีตัวเติมวิ่งไปแล้วอานัทเลือกยิบเปิด
ไวลุกเรียบ
เรียบโอ้โห
เซฟได้ครับ
เซฟไว้ได้
ดู มือเขียว
จากกงมิน
แต่ไม่เหนียวเลยนิดเดียว
เอายามือเขียวแต่ไม่เหนียวเลยนิดเดียวดูครับกองเชียร์ได้มีการพูดแว่วๆมาคมสันสกัดทิ้งออกจากข้างหลังเป็นการเตะมุมจากคิลเลอร์พาร์ท ใครจะเป็นคนเตะจากมุมด้านซ้ายมือ เอ็นดีดี
มาแล้ว
เลือกที่จะโยน
เดี๋ยว
เลือกที่จะโยน
ไว้ เรียบ
อาลี อาลีทำยังไง แทงออกมาให้พี่เขียวพี่เขียวหยุด ชุดเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้นัดแนะกันตั้งแต่ต้นหรือเปล่า เป็นการดูแผนน้องต้น speed โอ้โห
ไม่ทันครับ
ไม่ทันนะครับลูกนี้ speed มันห่างตัวจนเกินไป
สไลด์
โอ้โหสไลด์ก็คงจะเจ็บไม่คุ้มพุนข้างสนามได้พูดไว้ เอาแล้วดูน้องต้นเคลียร์พิวลิคุ กระดกทิ้งกระดกขว้างนะครับเกมคู่ที่3นี้จะยืดเยื้อ เลื่อยเปื่อยไปหน่อยนะครับ เพราะกองเชียร์ 80% ไปเชียร์มวยหมดแล้ววันนี้เป็นมวยวันด้วยโอ้โหคู่บิ๊กแมตช์มีหลายคู่มากมาย เราออกไปติดตามกันข้างนอกได้นะครับ เปิดโอ้โหช่วยโอกาสเปิดเร็ว เอาย้อนกาเต้น กาเต้นโกยติดกาเต้นได้คนเดียวแล้ว 1-1 กันแล้ว 1-1 กาเต้นเลือกที่จะหลอก โอ้โหน้องต้นเติมขึ้นไปแล้วกลับตัวมาไม่ทันเพียวที่คูโยน ไม่รู้เขาโยนหรือเขาเลือกยิงนะครับคนภาคก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม พี่เขียว ดูการตัดสินใจของเขาโยนอาลีจับไม่อยู่กาเต้นกาเต้นกาเต้นปั๊บกาเต้นหนึ่งหลอกริมเส้น ไปแล้วสอง อานัทแทงกันคืนนะครับกาเต้นกาเต้นทำง่ายๆเรียบร้อย พี่เขียวเป็นทั้งคนตีเสมอและเป็นคนทำเข้าประตูตัวเองน่าเสียดายเป็นที่สุดแต่เครดิตนี้ต้องยกให้กาเต้นเป็นคนเปิดครับโอ้ย พ่อหนุ่มคนนี้ น่าจับตามองจริงๆ เอาแล้วครับเกมเริ่มดุเดือดมีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นกาเต้นต้องออกไปเติมบุหรี่เติมคาร์บอนเข้าปอดก่อน เนื่องจากวิ่งไปเยอะ เสียพลังงานคาร์บอนไปเต็มที่อานัทได้บอลอีกครั้ง โอ้ยกาย น้องต้น โอ้ยคมสันคมสันแทงน้องต้นแทงเสาสองล้นไปเราย้อนหลังไปหน่อยครับน่าเสียดาย คนครึ่งกันดิ เจ็บคอไปแล้วนี่ อาลีแทงออกมาเอาแล้วครับพี่จนมาจากไหน อยู่ๆเขาก็เปลี่ยนตัวลงมา อาลีจับไม่ติดเสียบอลฉลามบนดินเริ่มบุกจากริมเส้น คมสันแทงพี่กายจับ ไป ตายแล้วจ่ายบอลอย่างนี้ เป็นการจ่ายยากจนเกินไปไม่ได้สื่อสารกันเลยทีมไม่มีเสียงการสื่อสารกันเล่นสองเกียร์เพียวที่กูเกียร์ เอาแล้วครับ สองทีมนี้เป็นการพูดคุยกันน้อยระหว่างทีมนะครับ เป็นเกมฟุตบอลที่เงียบ ปั๊บคมสันเบียดอาลีได้บอลอาลีล็อกอาลียิงซ้าย จบด้วยซ้ายอ้าว อัมลีทำประตูซ้ำไม่ได้สะโอนเซฟ ดูความเหนียวของนายประตูคนนี้ น่ากลัวซะเหลือเกินเลือกที่จะจ่ายกับเท้าน้องต้นได้บอลล็อกมาได้หรือเปล่าจับมาได้แต่เอากลับมาไม่ได้นะครับ เอ็นดีได้บอลแต่ บีไก่มงอานัทรับบอลโอ้โหทักษะโอ้โห นี่มันนักบอลคอนเทนต์ชัดๆโอ้โหคมสันมีหุ้น 19% หรือ 1.9 มาดูกันอานัทโอ้โหอานัทโฉบลูกนี้ น่าเสียดายมากความเร็วยังไม่ถึงขั้นนะครับ โอ้ยกงมินเลือกโยนโอ้ยพี่หนึ่งเดินผ่านกล้องยิ้มหน่อยครับเยี่ยม ปั๊บวิ่งมาแล้วพี่ทนเลือกที่จะทำ กายเลือกเปิดริมเส้น ใครจะเป็นคนเปิด พี่คมสันเปิดอานัทจ่าย ซ้อนกันแล้วตำแหน่งมีการซ้อนกันนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของฉลามบนดินฉลามคมสันเปิดโยนข้ามฟากไปเลยเปียวลิกูมึนๆงงๆอัดดีกว่า ยังมึนๆงงๆอยู่นะครับเปียวลิกู โยนข้ามฟากอีกครั้งแต่อานัทจับมาได้จับบอลมาได้ เปิด ยิงคมสันยิงโอ้โห สมแล้วที่ชื่อคมสันความคมของการยิงเจ้าหนึ่ง มีการโฉบมาได้ NDD กระชากไม้อาลี ล็อกหนึ่งล็อกสองลอดดาบ ลอดแบบไม่ได้ตั้งใจและไม่นึกว่าจะรอด น้องต้นกายซัดโอ้โห แม่ถ้าซัดการปั่นโค้งของเขาอานัทมีการเปลี่ยนตัว เป็น เสียยุดลงไปแล้ว ยุด56เขาจะเริ่มย่องย่องย่องกระเยงกระเยง เอาแล้วครับ คมสารปั๊บ โรด ปั๊บอาลี เกมจากคิลเลอร์พาร์ทนี้เห็นการทำเกมจากอาลีและ NDD อยู่2คนเห็นชัด แต่ตัวคมนี่คนนี้พี่เขียว เขียวเซอร์วิส ผู้ชายคนนี้อาลีได้บอลเลี้ยงปั๊บออกซ้ายโอ้โห น่าเสียดาย เซฟลูกเมื่อกี้อย่างเหนียวต้องผู้ชายคนนี้สะตูน เพียวลิกูเรียกหาพื้นที่หาคนรับบอลได้จ่ายยากไปหน่อยอาลีซัดด้วยซ้ายโอ้โห ดีนะครับสะตูนไม่บิน ถ้าบินนี่มีการเหนื่อยนะครับ เซฟลูกวงในพี่เขียวเลือกซัดเคลียร์น้องต้นเคลียร์ออกมา พี่เขียวเลือกที่จะซัดออกไป เอาแล้วครับเกมบุกจากคิลเลอร์พาร์ริมเส้นยิง โอ้ย เขาได้โอกาสยิงได้ตั้งเยอะแยะโอ้โห นี่แหละครับ พี่สน49คนนี้ดาวน่าจับตามองอีกหนึ่งคน แทงมาพี่ยุทธทำอะไรไม่ได้ อามลี เอ็นดีดีอามลี อามลีอามลียังโดนสกัดด้วยเพียริคุ พี่เขียวเลือกที่จะ ยิงโอ้โห ความคมของพี่เขียวยังมีอยู่นะครับใครบอกว่าเขียวเซอร์วิสไม่มีความคมคงอยู่ เห็นแกจากหลายๆคลิปหลายๆไม่มีการยิงอาลีเล่นได้บอลกระชากออกมาโดนลุมสองกระชากได้บอลอยู่อาลีได้บอลอยู่อัมลี อัมลีเพียวลิกุอาลีได้บอล อัมลีอาลีได้บอลโดนแฮนด์บอล เปิดโอเคพี่จนกระโดดบังซะเลย ไม่ธรรมดานี่การสกัดบอลจากแดนหลังของเขา เพื่อให้นายมาตูตั้งเตะเพียวลิคุจะเลือกจ่ายเร็วน้องต้นน้องจนจับบอลเข้ากลางโอเค โอ้มีการปะทะกัน มีการเปิดปุ่มกันนิดหน่อย อามลีน้องต้นมีการขอโทษขอโพยกันมีการผิดพลาดกันบ้างนะครับฟุตบอลเป็นเกมปะทะกันอยู่แล้ว น้องกายโยน คมสัน พี่เขียวเลือกจะเปิดหรือเลือกที่จะจ่ายเอา NDD กระชากลองเย็บด้วยขวาไป กระชากไหม NDD เลือกที่จะจับกระแทกกัน พี่เขียว NDD เลือกเติมอัมลี อัมลีเลือกจ่ายคืน อึ๊บอาลีอาลีจะเลือกแทงขวา เรียบร้อยเซฟอีกแล้วสะโตนวันนี้ โอ้โหย ดูสิครับ นึกถึงเกมย้อนไปเมื่อปี 2008 ที่ โฟนเดอตเลสหลุดไปคนเดียวอย่างนี้แต่ไม่ใช่เป็นโฟนเดอตเลสเป็นพี่ยุทธ อาลีกระชากมาได้ เปิดจากริมเส้นฉลามบนดินกายเดินเกม เพียวลิคุคืนให้เพียวลิคุเพียวลิคุเลือกแล้วก็น้องต้นจ่ายคืนพี่กายโดนเพชรออกมาคมสันจากรับบอลได้ไหมคมสันโดนโฉบ โดนเคลียร์ออกมาจากพี่เขียวพี่จอยกระชากออกมาพี่กาย กายจะมาจ่ายเข้าตรงกลางน้องต้นทำได้หรือเปล่าเลือกยิงโอ้โหเลือกที่จะกดยิงนะครับ อาจจะไม่เห็นช่องของตัวเติมขึ้นไปสองฝั่งซ้ายขวาเขาเลยเลือกที่จะยิง โยนโอ้โหพี่จอยสกัดด้วยหัว อัมลีอัมลีอัมลีอ๋อ พี่เขียว เอ็นดีดีปล่อยให้ลงไหมปล่อยให้ลงน่ากลัวคนนี้ โอ้โห นักเตะจากนราธิวาส ที่เขียวเซอร์วิสเลือกที่จะซื้อกลับมาโอ้โดนเพชรมีการเพชรเกมเร็ว เอาแล้วคมสันพี่จอยเพียวริคุกระโดดข้างๆนี่เขาเล่นบอลหรือเขาเล่นกระโดดยางครับเพียวริคุ แม่คนภาคก็สงสัยเหมือนกันนะครับการกระโดดเมื่อกี้ โอ้ยจ่ายขึ้นพี่ยุทธคนเดียวหลอกหนึ่งงางยิงโอ้โห ไปแล้วพี่โทนพี่เขียว อัมลีพี่เขียว พี่เขียวโดนพี่เขียวโดนหลุมอยู่โดนหลุมหรือเปล่าโดน1-1พี่ยุทธเลือกหมุนเลือกยิงปั่นทัดบอลเตะมุม ทัดบอลเตะมุมครับโอ้โห เกมบุกของฉลามบนดินเริ่มน่ากลัวเปิด น้องต้นเลือกเปิดมาแล้วอัมลีล็อกม้วนกับหลัง จ่ายขึ้นมาข้างหน้าพี่จอยได้โบพี่จอยโยนเปิดอันดีๆกระโดดไม่ทันนะครับโอ้โห เปลี่ยนคมสันเปลี่ยนกับเบตตี้ เอาแล้วคมสันเปลี่ยนกับเบตตี้กองหลังแนว3เซนเตอร์แบ็กทีมนี้น่ากลัวจริงๆ เบตตี้จอมนอนหลับเอาแล้วพี่ยุทธได้บอลอีกครั้งเลือกที่จะยิงโอ้โหน่าเสียดายเป็นที่สุด แทงพี่ตุนปั๊บ โยน อัมลีจ่ายเอ็นดีเลือกซ้ายซัดด้วยซ้ายโอ้โห มาแล้วจ่ายมา อีกเบตตี้กระชากคนเดียวโยนโอ้โหติดพี่เคียวเซอร์วิส เล่นต่อครับต่อ เลือกที่จะเล่นเอ้า เขาเลือกตัดสินที่จะออกกันนะครับแล้วแต่ทั้งสองฝ่ายของทีม มีการประกบติดของ NDD ปั๊บโยนเอายาพลาดไปพลาดเป้าไป แต่เลือกที่จะจ่ายและคิดดี NDD เลือกแท่ง เอื้อเบตตี้ ถือว่าสกัดดีนะครับลูกอย่างนี้ NDD จ่ายเขียวเซอร์วิสเขียวเซอร์วิสแท่งมีโทนจนจะทำไงแท่ง NDD สะกดโอ้โห ปั๊บไปแล้วพี่ยุทธจะทำได้หรือเปล่าพี่ยุทธยอมเลือกกระโดด ทำไม่ได้พี่เขียวกระชาก แตะยาวไปหน่อย เพียวลิคุเลือกเตะจากริมเส้นโยนติด NDD กาโยนลูกนี้พี่ทนเขียวมา เกมตรงกลางของฉลามบนดินไม่มีนะครับ พี่ทนจับบอลรับบอลเลือกโยนอัมลี 1-1 กับนายประตูทำไม่ได้นะครับโอ้ย 1-1 กับนายประตูแล้วดวลกันแล้วไม่มีตัวประกบ เขาเลือกที่จะซัดทิ้งไปเลย เป็นการตัดสินใจที่ดีนะครับ เลือกที่จะยิง เพียวลิคุเลือกที่จะโยแทงออกมาริมเส้นอานัทจ่ายเข้าตรงกลาง จ่ายเข้าตรงกลางอานัทเพียวลิคุโยนพี่เบสรับบอลได้หรือเปล่าพี่เบสสกัด ยังไม่ติดพี่โทน เฮีย เพียวลิคุโยน อานัทไปแล้วอานัทแทงโอ้โหลูกนี้ อานัทจับบอลหลังเข้าอยู่ปั๊บคืนเพียวลิคุเลือกที่จะโยน พี่กายบุกเตะมาตาศึกโยนโอ้โห เลือกที่จะซัดหัวเกือกแบบนิ่งๆไม่เลยโยนมาแล้วกงมิน เบตี้ที่โดนอาลีเข้าสกัดโอ้โห โดนอาลีเข้าไปรับบอลลูกนั้น เบตี้ โยน อานัทรับไม่ติด อาลีโอ้โหอาลีแข็งแกร่งจริงๆผู้ชายคนนี้ความมุ่งมั่นและความเร็วของเขาน่ากลัว กาเต็นไม่เติมบุหรี่มาแล้วนะครับ มีแรงวิ่งกลับมาอีกครั้ง กาเต็นเลือกที่จะ ปากคอง ช่อง แต่ปิดไม่อยู่เบตี้เคลียร์เบสเพียวลิกูเคลียร์ ไม่น่าเสียดาย หมดเวลาครึ่งแรกไปแล้ว